ผู้บังคับหมู่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนจังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2547 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนปอแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ 14 เมษายน 2566 ก็เป็นวันเทศกาลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลายคนก็ต่าง แสวงหาความสุขไปพบปะญาติพี่น้องญาติโกโหติกา คนจากเมืองกรุงก็มาอีสาน คนจากอีสานก็ไปต่างจังหวัด ไปกราบไปไหว้ไปคารวะผู้ที่มีอาวุโสกว่า ครับก็เป็นประเพณีอันดีงามของคนไทยเขาเรียกวันแห่งครอบครัว ในขณะเดียวกันขณะที่พวกเราสนุกสนานครื้นเครงอยู่นี่คนที่มอบความสุขให้กับคนทั้งมวลก็คือศิลปิน คนที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ก็จะกล่าวถึงคุณแพรวธิดา หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ซึ่งน้องเขาก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความโศก เนื่องจากเขาได้สูญเสียคนที่สนิทแล้วก็รักใคร่ชอบพอกัน เขาเรียกว่าทำงานสนิทสนมกลมเกลียวกันอยู่ในวงหมอลำเดียวกัน ส่วนความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขนาดไหนเราก็ไม่รู้ไม่ขอกล่าวถึง ในขณะที่เขากำลังมีความโศกเศร้าโศกาอาดูรอยู่นี่เขาก็ไม่ลืมหน้าที่การงาน ซึ่งบอสนกบอสนุก็ว่าเอาแล้วว่า ก็อยากให้น้องเขากลับไปทำงานแล้วก็ไม่อยากให้อยู่คนเดียวอาจจะเกิดอารมณ์เศร้าไม่คลาย ก็ถ้าน้องเขาพร้อมวันไหนก็ให้ไปกลับไปทำงานวันนั้น เมื่อเขาทำการฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อยในวันที่ 12 เมษายน 2566 แล้ววันที่ 13 ก็เป็นวันที่เขาเรียกว่า ถวายอาหาร ภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี เสร็จแล้วคุณแพรวธิดาก็ไปขึ้นเวทีที่จังหวัดร้อยเอ็ด ไปขึ้น ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เลือกเพลงแห่งความเศร้า เอามาร้องให้แฟนคลับแฟนเพลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คุณแพรวธิดาก็เอ่ยถึงคุณ ก็เอ่ยถึงเพื่อนของเขานี่แหละนะครับก็เนื่องจากคนเราอิงดาวเนี่ยมันรักกัน เขาก็ได้กล่าวถึงคุณอิงดาวเยอะก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่ามาร้องเพลงหรือมาบ่น คำนี้มันเป็นคำที่โอ้โห ก็ดูลักษณะน้องเขาร้องเพลงมันก็เป็นเพลงเศร้าเพลงช้าอยู่แล้ว นะครับน้องเขาก็มีอยู่ในระหว่างช่วงเวลาแห่งความเศร้า เพลงมันจะออกมาทำนองเศร้าหน่อย อ่านการเอื้อนเอ่ยก็อาจจะตกกุกตะกักอาจจะมีการสะอื้นบ้างแต่ไม่ได้สะอื้นจนน่าเกลียดผมก็ไปฟังอยู่ ฟังเหมือนกันก็ไม่ได้สะอึกสะอื้นจนน่าเกลียดหรอกก็ฟังได้อรรถรสเขาเรียกว่า <coughs> สัลลปังคพิสัยสวรจนีรา นาลีปราโมทพิโรธวาทังสัลลปังคพิสัยบทโศก น้องเขาก็อารมณ์อยู่ในอารมณ์โศกเศร้า โศกาอาดูรกับคนที่เขารัก ก็ขึ้นไปร้องเพลงก็อาจจะมีเสียงสะอื้นเสียงอะไรปนมาบ้างมีน้ำตาคลอบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นศิลปินมันก็น่าจะทำได้ โอ้พอเขาบอกว่า แต่พอสมมติว่าน้องเขาขึ้นไปข้างบนแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ม่วนซื่นโฮเซลโอ้โหยิ้มร่าละเริงหยอกกระเซ้าเย้าแหยบคนอื่น คนก็จะไปคอมเมนต์บอกว่าเมื่อวานนี้กำลังนั่งกอดเขาเศร้าซึม อยู่ที่บ้านนนปอแดงผาขาวจังหวัดเลยในงาน ชาปนกิจ คุณ อิงดาว พอมาวันนี้แล้วทำไมโอ้โหมันรื่นเริงซะเหลือเกินเป็นนักแสดงเหรอ อะไรจะมองนี้ก็จะไปคอมเมนต์อีกแบบหนึ่งถ้าเขาหัวเราะก็จะไปคอมเมนต์บอกว่าไม่เหมือนเมื่อวานนี้เลยทำไมอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินโอ้โหหรือว่ามันเป็นการแสดงทั้งสองงานก็จะไปคอมเมนต์เหมือนกับที่บอสนกเคยโดนมาแล้ว ว่าทำอะไรก็เป็นการแสดงไปหมด อันนี้มันไม่ใช่การแสดงแต่เป็นความโศกเศร้าโศกาในการที่พวกเรามีความทุกข์ นะครับเขาบอกความทุกข์เกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบสิ่งที่ไม่รักเป็นความทุกข์การได้อะไรมากับสิ่งที่ไม่รักเป็นความทุกข์ การประสบสิ่งกับเมื่อคนรักของเขานั้นพลัดพรากจากกันไปแล้ว เขาก็ต้องมีความคิดถึงเป็นของธรรมดาในฐานะพวกเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ในโอกาสนับถือพระพุทธศาสนาโดยกันเราก็มีความเมตตาบอกว่า เราคงจะไม่มีความสุขบนความทุกข์คนอื่นจะบอกว่าอ้าวความทุกข์ไงในเมื่อศิลปินคุณทำงานเอาค่าจ้างคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลแปรเปลี่ยนอารมณ์ไปได้เขาก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เยอะ จากการที่ผมเข้าไป ติดตามข่าวคราวน้องเขาถึงที่บ้านนนปอแดงวัดสว่างอารมณ์นี่ ผมไปตามดู2 วันก็เห็นน้องเขาอยู่ในอารมณ์โศกอารมณ์เศร้าไม่ยอมพูดคุยเจรจากับใครเลยนอกจากจะมีอะไรบ้างกับคนที่เขาสนิทสนมกลมเกลียวกัน ก็อาจจะคุยบ้างเล็กน้อย หรือไม่ก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาดูในขณะที่จับโทรศัพท์ก็มาดูเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เขากล่าวถึงเขาบ้าง ใครๆคิดถึงบ้างเขาก็ไปดูนะครับเล็กๆน้อยๆแต่อารมณ์ส่วนมากน้องเขาก็กอดรูปคุณ อิงดาวอยู่ตลอดเวลา ก็โศกเศร้าโศกาดูอยู่งั้นบางคนบอกร้องไห้ทำไมไม่น้ำตาไม่ไหล โอ้โหเขาไหลจนไม่มีที่จะไหลแล้วครับ ก็เรียกว่าไหลจนไม่มีที่จะไหลแล้วจนผมบอกญาติของเขาซึ่งสนิทกันผมว่าพี่ อึ่งไปปลอบน้องเขาหน่อย บอกว่าธรรมดาคนเรามันต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ไม่ตายตอนหนุ่มก็ต้องตายตอนแก่เมื่อตายตอนเปื่อยก็ต้องแก่ตายเป็นของธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากระทันหันเราไม่สามารถที่ จะห้ามมันได้ นะครับห้ามเพลิงไว้จะให้มีควันห้ามควันห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไสห้ามอายุแหนขึ้นเล่าห้ามเหล่านี้ถึงได้จึงห้ามนินทานเราห้ามอะไรก็ไม่ได้ห้ามปากคนก็ไม่ได้ น้องเขาก็ห้ามไม่ให้คนเกิดไม่ให้คนตายก็ไม่ได้ไม่อยู่ในภาวะที่เราจะไปห้ามได้ก็บอกพี่ไปปลอบน้องเขาหน่อย ไปปลอบน้องอิงดาวเขาหน่อยผมก็คุยกับบอสนุก็บอกบอสนุปลอบน้องเขาหน่อยนะ อย่าให้น้องเขาโศกเศร้าอารมณ์เกินไปร้องไห้มาเยอะแล้ว กลัวมันจะเป็นอย่างอื่นพี่น้อง กลัวมันจะเป็นอย่างอื่นเพราะเราก็ฟังข่าวฟังข่าวมาเยอะ นะครับเมื่อสูญเสียอะไรไปมันก็จะกระเทือนหัวใจ ของเขากระเทือนอารมณ์มากเมื่อเขากระเทือนอารมณ์มากอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่อะไรไม่ได้ไม่ดีเกิดขึ้นได้ เราก็เป็นห่วงสุขภาพ เพราะว่าหมอลำเสียงวิหคก็มีนางเอกคนใหม่ขึ้นมาก็คือเขาเอง เขาคนหนึ่งเป็นที่พึ่งของคนอีกหลายคน หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปก็อาจจะทำให้อรรถรสมันเสีย เนื่องจากความเร็วรีบร้อนของน้องเขาก็อยากจะไปช่วยวง เขาก็ไป ด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขา เมื่อเขาไปแล้วเขาก็อาจจะ อารมณ์ก็อาจจะค้างอยู่อารมณ์แห่งความรักความ เมตตาความเอ็นดูความคิดถึง เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขาก็อารมณ์คิดถึงอาจจะอารมณ์เศร้าโศกโศกาอารมณ์เป็นของธรรมดา เราก็ต้องรักให้ความรักให้ความเมตตาแก่เขา ไม่ใช่ไปคอมเมนต์บ่นจะเอาทุกเรื่อง เขากำลังจะเต้ยเขากำลังจะบทโศกก็บอกว่าทำไมไม่เต้ยทำไมไม่เต้ยหมอลำวงใหญ่เขาก็มีสเต็ปในการแสดงของเขา กับเขามีสเต็ปในการแสดงเขาบทร้องของน้องกับบทเศร้าที่น้องเขาเอาขึ้นมาร้องเนี่ยมันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งถ้าลองฟังแบบศิลปิน ศิลปะ เราฟังเสพศิลปะการแสดงเราก็จะเห็นอรรถรสอีกแบบหนึ่ง คนที่มาคอมเมนต์ผมก็เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าเป็นเฟซอวตาร เป็นเฟซอวตารซึ่งไม่กล้าเปิดเผยตัวเองก็มาเขาเรียกว่าบูลลี่ มาทำให้คนอื่นเสียอกเสียใจ ท่านอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราทำให้คนอื่นเสียใจบาปกรรมมันจะตามทันเรา สักวันหนึ่งก็จะมีคนทำให้เราเสียอกเสียใจ สักวันหนึ่งต้องมีคนทำให้เราเสียอกเสียใจ ฉะนั้นแล้วเราก็ให้โอกาสให้ความรักความเมตตาอย่าได้อะไรแบบ เขาเรียกว่า ดูทิศดูทาง ดูอารมณ์ของคนหน่อยน้องเขาคนหนึ่งอายุ30ปี ประสบการณ์ชีวิตก็อาจจะไม่ได้มาก ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกขึ้นมาทันทีจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เมื่อเขาอยู่ในอารมณ์เศร้า เขาก็ต้อง เอามาประมาณนี้ ผมฟังแล้วรับรองไม่บ่นครับพี่น้องครับเราต้องมาให้กำลังใจคนที่ กำลังต่อสู้ชีวิตกำลังโศกเศร้า ในขณะที่พวกเรานับถือพุทธศาสนาเราก็ต้องไปให้กำลังใจเขา คนเรามันอาจจะอยู่ได้ด้วยอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจครับพี่น้อง ถ้าคนเราขาดกำลังใจแล้ว ทำอะไรก็มักจะไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จทำออกมาก็จะไม่ดีงามไม่เรียบร้อยสมบูรณ์เท่าที่ควร วันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องหยิบยกเรื่องประเด็นคอมเมนต์แรงมาก คอมเมนต์แพรวธิดาหมอลำเสียงหนมุสกร บอกว่า ขึ้นร้องเพลงวันแรกวันที่13วันนี้วันที่14งานหลวงพ่อพระไสยท่านก็ฟังดูว่าน้องเขาจะคลายความโศกได้มากสักเท่าไหร่13เป็นการขึ้นร้องเพลงวันแรกน้องเขาก็ยังคิดถึง คนที่เขารักอยู่ มาวันนี้วันที่14เขาอาจจะดีขึ้น15อาจจะดีขึ้น16อาจจะดีขึ้น เพราะกาลเวลามันเยียวยาทุกสิ่ง ครับท่านก็ตามมาดูน้องเขาให้กำลังใจคนเราครับ ไม่มีใครได้อะไรเต็ม 100% ไม่มีใครเลวที่สุดไม่มีใครดีที่สุดจนไม่มีที่ติ ไม่มีใครเลวที่สุดจนไม่มีความดีที่เหลืออยู่เลยทุกคนต่างมีข้อดีและข้อเสียเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องหาจุดร่วมสงวนจุดแตกต่าง อย่าได้ไป เหยียบย่ำซ้ำเติมของเขาเห็นว่าพระคมเหียนกลางทางยะสุฟ้าเหยียบย่ำบันพงยอดขาวบาดมันเท่ายอดดัวยั่นสิได้ไกลเกินเขาเรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมันข้ามได้แต่อย่าข้ามคนล้ม แต่อย่าข้ามคนล้ม วันนี้คนล้มคนเซเราต้องช่วยกันพยุงให้เขาเดินได้ เขาจะได้ไม่เป็นภาระของสังคม อย่าลืมว่าเบื้องหลังแพรวธิดายังมีคุณแม่ยังมีคุณยายที่รอใช้รอจ่ายรอการเยียวยารอการดูแลจากเขาเขาคนหนึ่งมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความ สุขเขาก็เผื่อแผ่ข้าวของเงินทองไปให้พ่อแม่ให้ปู่ย่าตายายให้คนใกล้เคียงของเขาได้มีความสุขร่วมกันด้วย เพราะนิสัยของแพรวธิดาเขาก็มีความรักความเมตตาแก่เพื่อนร่วมงานอยู่แล้วเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว สุดท้ายนี้รายการครูเนาว์ทุกเรื่องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจอาจจะบอกว่ามันแค่คนเดียวดอกครูคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้คอมเมนต์แบบนี้แค่คนเดียวแต่อยากจะฝากถึงคนคนเดียวนี่แหละนะครับว่า คนคนเดียวที่ไปสะกิดผ้าขาวทั้งผืนมันขาวสะอาดเรียบร้อยพอคุณไปหยดน้ำหมึกใส่หยดเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็จะทำให้ผ้าขาวเป็นรอยด่างขึ้นมาจิตใจของเขาที่ ใสสะอาดบริสุทธิ์ซื่ออยู่แล้วพอไปโดนคำพูดคอมเมนต์แบบนี้ก็อาจทำให้เกิดสะกิดแผลขึ้นในดวงใจ แผลในดวงใจมันรักษายากแผลในกายรักษาเดียวเดียวก็หายแต่แผลในใจมันรักษายากพี่น้องยังไงยังไงเราก็อย่าเป็นผู้หนึ่งที่ไปสร้างบาดแผลไปสร้างรอยแผลให้กับใจของใครคนใดคนหนึ่ง เราจะต้องเป็นคนที่สร้างสรรค์สังคมด้วยความรักความเมตตาโลโกปฐมกาเมตตาเมตตาธรรมเท่านั้นที่จะค้ำโลกค้ำจุนโลกได้ สุดท้ายนี้รายการของเราก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพจงโปรดดลบันดาลให้คุณแพรวธิดามีสติสัมปชัญญะคลายความโศกความเศร้าให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขกินใจบกจงใจลง ใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพว่างใช่มังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถุงให้หงใสดังทองในเบาให้เงินทองและเขาเต็มกระเป๋าอึ้งตึง นอนหลับไก่ได้เงินพันนอนฝันไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนย่างแกงแขนไก่ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ